ครับ ผมนะครับบูธนะครับ Blind Game Production นะครับผม Blind Game Pro นะ Production B L U I N D Blind นะครับผม G A M E Game นะหรือ Game หรือ Game นั่นเองครับผม P R O P R O นะครับผม Pro นะครับหรือคนไทยเรียกว่า Pro นั่นเองนะ Pro นะฮะ C U D duck T I O N Tion Blind Game Production วันนี้นะครับผมมีเกมมานำเสนออีกแล้วนะครับ ซึ่งคือเกม ENKWENTRO นะครับผม ซึ่งเป็นเกม ENKWENTRO นะครับผม เป็นเกมเกี่ยวกับการต่อสู้นะครับผม Q Q W E N นะครับ Quen Quen Tro Tro T R T R O Tro In E N G ENKWENTRO นะครับผม ENKWENTRO หรือ Control แบบแบบแบบ Tro การควบคุมอ่ะนะ วันนี้เกมนี้ผมจะมาเสนอนะครับ เป็นเกมใหม่ล่าสุดเลยนะครับผม
Auto ที ที เอส บวก
ซึ่งเป็นเกมที่
แถบการ
ใครๆทุกคนตามหาและอยากเล่นนะครับผมซึ่งเป็นเกมต่อจาก
หน้าจอหลักหน้าที่หนึ่งจากห้าหน้าเริ่มต้น
Upline Legend นะครับผม ซึ่งต่อจาก Upline Legend
One ยู ไอ Home เซโลอยู่ในเพจเจอร์
เป็นเกมต่อจากภาคนะครับเกมนี้มีทั้งหมด
YouTube สองร้อยเก้าสิบสามการแจ้งเตือน
ยี่สิบสาม ด่านนะครับ
เซโล
ถ้าเป็น Upline Legend เนี่ย
การแตะสอง ครั้งเพื่อ
จะเป็นทั้งหมด
Messenger หนึ่งการแจ้งเตือน การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน การแตะ
จะมีทั้งหมด ยี่สิบสาม ด่านนะครับผม
Messenger การตั้งค่าปุ่มไม่อยู่ในเพจเจอร์
ขออภัยนะครับที่มีเสียงรบกวนเพราะว่าไม่มีหูฟังนะผมผมไม่มีหูฟังนะ
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน และโทรกลับปุ่ม ปันปาลี่คันโทรกลับปุ่ม
ผมไม่มีหูฟังนะครับผม แล้วผมจะมาทำในแบบ
เซฟด้าอามัดยังไม่ได้อ่าน ไม่มีป้ายกำกับปุ่ม
แบบไม่มีหูฟังก่อนนะครับผมเพราะว่าตอนเนี้ย
สตอรี่ของนายคนอ้วนอ้วนของบูธไม่มีป้ายกำกับปุ่ม
หูฟังผมไม่มีนะครับ เดี๋ยวจะมาบอกว่า
ย้อนกลับปุ่ม
รายละเอียดและวิธีการเล่นเล่นยังไงนะครับผม เกมนี้ต้องมี earphone หรือว่า headphone นะครับผม earphone หรือ headphone earphone ก็คือ หูฟังธรรมดานี่แหละ small talk แต่ถ้าเป็น headphone ก็คือ หูฟังที่มีแบบครอบครอบหัวแล้วก็มีมีทั้งหู แล้วก็มีสามารถครอบได้นะครับผม
ถูกใจอีโมจิปุ่ม ดับเบิล
เดี๋ยวผมจะมาเสนอเกมนี้นะครับผม
บันเลือกรูปภาพถ่ายภาพ เปิดการดำ
แต่ก่อนที่เราจะรู้ว่าเกมนี้เป็นยังไงนั้นเดี๋ยว
ปุ่มส่งต่อเล่นข้อความเสียงปุ่ม หยุดข้อความเสียงชั่วคราว
ผมจะบอก
เอ้ยมึงเนี่ยนะไอ้ เออ ทำเสียงประหลาดอีกแล้วเออทำเสียงอะไรก็ไม่รู้เนี่ยนะ เสียงอย่างกับควายออกลูก
ก็เกมนี้ <coughs> ก็เกมนี้นะครับผมเป็นเกมที่ต้องใช้หูฟังนะครับผมใช้โทรศัพท์ใช้ลำโพงบลูทูธไม่ได้นะครับผมเพราะว่ามันจะเราจะจับทิศทางยากนะครับ เกมนี้ต้องไม่มีเกมนี้ไม่มีดาวน์โหลดบน Play Store นะ ไม่มีดาวน์โหลดใน Buy Help แต่มีน้องบางคนส่งไฟล์มาให้ผม ซึ่งเป็นไฟล์ เอ พี เค นะครับ หรือว่าเป็นไฟล์ .pl นั่นเองนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันว่าเกมนี้มันเล่นยังไง แล้วมันต้องทำอะไรบ้างนะครับผม ผมจะไม่เล่นนะ แต่ผมจะบอกว่าวิธีการเล่นก็คือการสู้ใช้ปัด ปัด ปัดขึ้น ปัดลง ปัดซ้าย ปัดขวานะปัดซ้าย ปัดขวา เวลาเดินก็กดลูดขึ้น แล้วก็กดแล้วก็ค้างไว้ ซ้ายก็กดสไลด์ซ้าย เอานิ้วสไลด์ไปทางซ้าย แล้วก็ค้าง สไลด์ขวา เอานิ้วไปทางขวา เลื่อนลงล่าง ถอยหลังก็คือ move back ก็คือให้กดค้างไว้ คำว่า move มันจะถอยหลังออกมา แล้วก็ถ้าจะสู้เราก็ต้องใช้หนึ่งนิ้วค้างไว้แล้วก็ลูดลง ลูด นะ <coughs> ครับ ก่อนที่เราจะรู้ว่าเกมนี้เป็นแบบไหน ผมจะให้ไปฟังเสียงของตัวเกมนะครับผม และจะให้ฟังเครดิตว่าเป็นยังไงนะครับ แต่ผมจะยังไม่เล่นให้ดูนะ ผมจะยังไม่เล่นให้ดู แต่ว่าเดี๋ยวผมจะเอาไปแจกใต้คลิปก็แล้วกัน ผมจะยังไม่เล่นให้ดูเพราะว่าผมไม่มี earphone หรือว่า headphone นั่นเองนะจ๊ะ โอเคไปดูกัน
ปุ่ม ส่งต่อ ปุ่ม
นะครับผมไปดูกัน
การ แท็บ One U I Ho หน้าจอแอปหน้าที่สองจากสาม
ไปดูกันว่าเกมนี้ เล่นยังไงนะครับ
E T I L O Queens T T S อยู่ในเพจหน้าหน้าที่สองจากสามหน้า
เดี๋ยวมาดูกันว่าเกมนี้จะเจ๋งขนาดไหน
หน้าที่สองหน้าที่หนึ่งจาก E N G K W E N T R O อยู่ในเพจเจอร์
นี่ แล้วก็ ปิด TalkBack ให้
E N G K W E N T R O
เรียบร้อยครับผม
ไม่อยู่
ผมจะให้ฟังเสียงเลยนะครับ
ปิด TalkBack อยู่
ENKWENTRO is an audio game. Make sure you properly put on your headphones or earphones.
Daydreamer Games.
Presents. ENKWENTRO. Loading.
เกมนี้นะครับเป็นเกม แนว
Welcome to ENKWENTRO,
แนว adventure นะ
an audio action adventure game for visually impaired persons using mobile technology.
เป็น audio game นะครับผม
To continue to the main menu,
ของ Virtual
double tap on the screen.
ของ Virtual Impair Impair นะครับผม In Impair นะครับผม
To continue to the main menu, double tap on the screen.
Main menu.
แตะสอง ครั้งจะเข้ามาอยู่ที่เมนูหลักนะครับผม
To browse through the menu options, quickly swipe your finger to the left or right. To choose an option, double tap on the screen.
เขาบอกว่าให้เราเลือก option นะครับ
New game.
เพื่อที่จะเข้าสู่เกม ผมจะไปที่เครดิตกันเลยนะ โดยการขึ้น เดี๋ยวนะ โดยการขึ้นอย่างนี้ครับ
Quit.
อันนี้ออกจากเกม
Credits.
เครดิตนะเราไปฟังเครดิตของเขาเลยครับ
ENKWENTRO. Project Manager, Roderick Lasalita Junior Developer, Mark Kidridge Zalameda. Q A Tester, Mark Louis De Jesus. Sound Design, Roderick Lasalita Junior Mark Louis De Jesus. Game Mechanics, Roderick Lasalita Junior Mark Kidridge Zalameda. Character Voice, Marla Sisperes, Balabolka. Assets Source, freesound dot org. Special thanks, Engineer Lester Phil Cruz, Engineer Noemi Reyes, Daydreamer Games.
น้อยกว่า Abline Legend นะ Abline Legend นี่คือแบบ ตอนที่จบเกมแรกๆอ่ะ ผมเล่นนะ บอกเลยว่า
ENKWENTRO is an audio game.
อ่าตัวอย่างหรือว่า title เนี่ย
Make sure you properly put on your headphones or earphones.
ยาว มาก ของ In ของ Abline Legend นะ ENKWENTRO เนี่ย ENKWENTRO เนี่ยก็คือเป็น
Daydreamer Games.
ENKWENTRO นะผม ENKWENTRO เนี่ย เป็นเกมที่แบบเครดิตเขาจะสั้นมาก
Presents.
แต่บอกเลยว่ามีทั้งหมด ยี่สิบสาม ด่านนะ และแต่ละด่านเนี่ยต้องใช้ headphone หรือว่า earphone ตลอด ห้ามถอด
ENKWENTRO.
earphone หรือว่า headphone เป็นอันขาด ไม่งั้นคุณจะตายได้นะเกมนี้
Loading.
บอกเลยว่า Start
Welcome to ENKWENTRO,
ผมจะบอกเลยว่ามันมีคำ
an audio action adventure game for visually impaired persons using mobile technology.
ว่า มันมันจะมี New Game กับ Start New Game ทีนี้เราจะไปดูที่
To continue to the main menu,
Set Setting กันดีกว่า
double tap on the screen.
<coughs>
Main menu. To browse through the menu options, quickly swipe your finger to the left or right. To choose an option, double tap on the screen. New game. Quit. New game.
อันนี้ New Game นะครับผม New Game เนี่ย แปลว่าเราจะเริ่มเล่นใหม่ใช่ไหม ถ้าเราเริ่มเล่นใหม่มันก็จะเล่นใหม่หมดเลย อันนี้ผมไม่เล่น แต่เราจะมีหูฟังมาผมจะเล่นใหม่
Quit.
อันนี้คืออ่านอ๋อออกจากเกม
Credits.
อันนี้เครดิตเราฟังแล้ว
Settings.
อันนี้การตั้งค่าเนี่ยดูการตั้งค่ากันดีกว่า
Main volume control.
เข้ามาวันนั้นแรก เราเจอคำว่า main volume control ก็คือการควบคุมเสียง
Haptic feedback. New game.
เนี่ยไม่มีอะไรเลยนะ
Quit.
อันนี้ออกจากเกมเลยนะ ผมไปเข้า
Credits.
setting ใหม่
Settings. Main volume control. New game.
อันนี้ออกจากเกม
Quit. Credits. Settings. Main volume control. Visual cue control.
อ๋อ
Haptic feedback control. Main volume control.
มีแค่นี้ใช่ไหม
one hundred percent.
โอเค
Main volume control. Haptic feedback control.
อันนี้อะไร have it feedback ควบคุมการย้อนกลับ เรามาดูกัน
Turn on haptic feedback.
<coughs> อะไร
Turn off haptic feedback.
รีวิวเกมไม่ได้เล่น ไม่ได้เล่น ไม่มีหูฟัง
Turn on haptic feedback.
โอเค turn on
Haptic feedback turned on. Turn off haptic feedback.
โอเค ไม่มีอะไร ย้อนกลับต่อ
Main volume control. Haptic feedback control. Visual cue control.
อันนี้อะไร
Turn on visual cues.
อ๋อ เราสามารถเปิดตรงนี้ได้นะ ครับ
Turn main volume control.
เดี๋ยว
Haptic feedback visual cue control.
ๆ
Turn on visual cues. Visual cues turned on.
โอเคครับ เนี่ยครับ
Main volume control.
<coughs> การตั้งค่ามันมีอยู่แค่สาม สามโหมดหรือว่าสาม สาม สาม option ด้วยกันอ่ะ มันมีอยู่ไม่มากนะ อ่ะ
New game.
โอเค
Quit. Do you really want to exit?
ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมสำหรับ ENGKWENTRO นะครับผม จะเป็นประมาณนี้เลยสำหรับ ENGKWENTRO
เปิด TalkBack One ยู
นะครับผมจะเป็นประมาณนี้เลยอ่ะ
ไอ Home ค้นหา
นะไม่ไม่มีอะไรเยอะมาก
การแตะสอง หน้าที่สองหน้าที่หนึ่ง
นะครับ เดี๋ยวผม
E N G K W E N T R O อยู่ในเพจเจอร์ ตัวพิมพ์ใหญ่ E ตัวพิมพ์ตัวพิมพ์ใหญ่ G ก๊อปตัวพิมพ์ใหญ่ K กิตัวพิมพ์ใหญ่ W วิสกี้
โอเค
ตัวพิมพ์ใหญ่ E ตัวพิมพ์ใหญ่ N ตัวพิมพ์ใหญ่ T แทงโก้ ตัวพิมพ์ใหญ่ R ตัวพิมพ์ใหญ่ O ตัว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 พิมพ์ใหญ่ W ตัวพิมพ์ใหญ่ K ตัวพิมพ์ใหญ่ G ก๊อปตัวพิมพ์ใหญ่ G ตัวตัวพิมพ์ใหญ่ N ตัวพิมพ์ใหญ่ E S D แท็ก S ตัวพิมพ์ใหญ่ E ตัวพิมพ์ใหญ่ N ตัวพิมพ์ใหญ่ G ตัวพิมพ์ใหญ่ K ตัวพิมพ์ใหญ่ W ตัวพิมพ์ใหญ่ E ตัวพิมพ์ใหญ่ N ตัวพิมพ์ใหญ่ T ตัวพิมพ์ใหญ่ R ตัวพิมพ์ใหญ่ O
โอเค
ออสการ์
นะครับ เดี๋ยวผมจะอัปโหลดลงใน YouTube นะ
ดี แท็ก Services
สามารถ
E N G K หน้าที่หนึ่งจากสามหน้าที่สองจากสาม
ไปหา เล่นได้นะครับผมถ้าใครดูคลิปผมนะ
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดหน้าที่หนึ่งจากสามการแตะหน้าที่สองจากสาม
แต่คนที่เล่นเกมนี้ได้ต้องมีหูฟังนะจ๊ะ
การแตะสองครั้งเพื่อเปิด
เออ หูฟังสำคัญ
หน้าที่สองจากหน้าที่ E T I L
เพราะเกมนี้มันต้องใช้หูฟังเป็นหลักนะ
Auto T Messenger YouTube Y T Music A Z Screen Recorder
ถ้าไม่มีหูฟังคุณไม่สามารถเล่นได้นะจ๊ะ จะบอก ให้
A Z Screen Recorder Open Drawer ปุ่มไม่อยู่ในเพจ
โอเคนะครับผม ผมก็ขอลาไปก่อนนะ สำหรับคลิปนี้ Goodbye สวัสดีครับ
สิบสามนาฬิกายี่สิบสอง สิบบันทึกปุ่ม